สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่อ้อมสะใภ้ฝรั่งเศสจ้า วันนี้ขออนุญาตพูดเป็นภาษาอีสานด้วยนะคะ เพราะว่าจะมี ทาง คน อีสานเพิ่นมาเขามาเบิ่งนำนะคะเนาะ ก็จะพูดเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ วันนี้จะมาเสนอเมนูส้มตำร้อนค่ะ ตำซั่วตำร้อนนะคะเนาะบ้านเฮาก็จะเอิ้นแบบว่าอ่า ตำตำห่อนนะคะตำห่อนตำซั่วนะคะเนาะอืม วัตถุดิบของเราวันนี้จะเป็นมะละกอนะคะอืม หมกฮุงพี่น้อง papaya green papaya มาสับ สับสับสับหั่นหั่นหั่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อืม มื้อนี้ก็สิบ่บ่เอาหลายนะพี่น้องเพราะมันแพงพี่น้อง <laughs> บ่ได้กินโดนแล้วค่ะ เอากระเทียมลงไปเลยนะคะ แล้วก็ พริกค่ะ ชิลลี่ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลย ผงชูรสนิดนึงนะคะ ไปเลยค่ะทุกคนตามเลย <coughs> มะเขือเทศลงไปค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าพี่น้อง <laughs> ทูมาโต เอา ใส่ลงไปเลยจ้า ปลาร้า ใส่ลงไปเลยจ้า ปลาร้าแบบเป็นน้ำนะคะปลาร้าน้ำนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงค่ะเพื่อความกลมกล่อมและก็แซ่บนะคะพี่น้องอ่าจากซ้อนนึงค่ะพี่น้อง นัวไปเลยจ้า ใส่เส้นมะละกอที่หั่นไว้นะคะ เนี่ย papaya with the carrot to be nice color ผงชูรสนะคะ ขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าจ้า ใส่ลงไปเลย ว่าสิใส่เบิด <laughs> นี่ค่ะ หน่อไม้จ้ะ หน่อไม้ต้มเนาะ ใส่ลงไปเลย นี่จ้า ถั่วงอกของเรา เปรี้ยว ร้อนนะคะเนาะ นี่ยังห่อนๆอยู่ค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย โอเคจ้า หยวดหยวดจักหน่อยพี่น้อง เออเอาสากออกหยวด อืม นี่ค่ะ แซ่บสุด ถั่วลิสงราดเลยค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตำร้อน ตำสั่วตำห่อนพี่น้อง สไตล์แม่อ้อมสะใภ้ฝรั่งเศสเด้อจ้า แซ่บๆนำกันค่ะ